ถึงตอนนี้ทุกพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหม่อย่างประชาธิปัตย์เนี่ย
ส่งชื่อ
ส่งชื่อไปที่เลขาครม.
นี่
กฤษฎีกาเรียบร้อยแล้ว อะไรตีปีก
ตีปีกพับพับ
แต่ว่า
แต่ว่าส่งชื่อไปเนี่ยได้ไม่ได้ไม่รู้นะ
ก่อนถึง นี่ก่อนถึงนะพี่โอพี่วีก่อนถึงมือกฤษฎีกาและเลขาครม.
ถึง
ไปถึงเลขานายกก่อน
หมอ
หมอมิงพรหมินทร์เลิศสุริย์เดช
มิงอ่ะ
อ่านหมดแล้ว
หมอมิงบอกว่าส่งมาเกิน
ครม.นี้35บวก1แล้วก็คือ36รู้นายก
คือส่งมาได้แค่35ชื่อแล้วเพราะหนึ่งแล้ว
นี่ ตอนนี้ส่งมาถึง40ไหม
ไม่หมอมิงไม่ได้บอกจำนวนส่งเกินเพราะบอกว่าพรรคนั้นพรรคนี้ส่งมาผมไม่ได้เปิดซองไม่เปิดซองแล้วหมอมิงรู้ได้ไงว่า
ไม่ถึง ส่งเกิน
รู้ได้ไง
เกิน
หมอมิงโดนจับได้แล้วครับเพราะนั้นตอนนี้ส่งมาแต่ความยุ่งยากตรงที่
ครับ
จริยธรรมนะหลังจากคดีนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยทำให้การตั้งครม.ชุดใหม่ต้องตรวจกันเข้มมาก
เพื่อไทยเนี่ยยังไม่มีปัญหาเรื่องจริยธรรมที่บอกว่าจะอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ถ้าดูแต่นี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ควบกลาโหม
ยัง ไม่ควบแต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องว่าตรวจคุณสมบัติจริยธรรมมีปัญหาเดียวเก้าอี้ไม่พอ
เก้าอี้ไม่พอคน
เดี๋ยวมาที่เนชั่นก็ได้เอาไปยัง
นี่ บางคนตอนนี้ซ้อมอยู่นะพี่วี
แล้วอะไร
พับ ซ้อมอยู่
เหรอ
แต่บางคนก็
เรียกบิ๊กยังบิ๊กอ้วนเหรอ
ห้ามเรียกเพราะตัวใหญ่อยู่แล้ว
วันก่อนผมไปเจอคุณภูมิธรรมนะ
เป็นยังไงฮะ
ตะเบ๊ะเลย พลเอกภูมิธรรม
วันนี้เลย
ท่านก็ตะเบ๊ะกลับนะ
ไม่พูดอะไรไม่ได้ ท่านรัฐมนตรีภูมิธรรม ตอนนี้โผนะเนี่ย
ครับ
เมื่อนายกไม่ควบเนี่ยเอาไล่ตีกันกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ตอนนี้น่าจะค่อนข้างที่จะชัดเจน
คุณภูมิธรรมเวชยชัย
แต่ นี่
วันจับตากระทรวงนี้นะคือไม่ได้แค่กลาโหมแต่จะดูแลรอยกความมั่นคงและไปนั่งเป็นประธานกตล.
ครับ กตล.
ซึ่งในอดีตสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ทำแล้ว
ลุงป้อมเคยนั่งแล้วนะตำแหน่งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้เป็นใครเขาที่ว่า
ลุงป้อม
ตอนนี้รอลุ้นเพราะเดิมทีเขาจะสลับร่างกัน
ครับ
ให้เลขาอดีตเลขาที่นำพรรคเข้าสู่รัฐบาลคือคุณนี่ประเสริฐจันทรรวงทองแต่ล่าสุดบอกว่า
ประเสริฐ
คุณประเสริฐอยู่
คุณประเสริฐรู้งานในดิจิทัลแล้วรู้ว่าจะจัดการยังไงและตอบสนองโจทย์นะ
อยู่ที่เดิม ก็นี่ไงเขาบอกว่าทิศทางที่ขับเคลื่อนจะเอาเศรษฐกิจใต้ดินมาบนดินเนี่ย
ก็เลย
อ๋อนี่ใช่ไหม
เนี่ยกำลังทำอยู่
และอีกท่านหนึ่งคือเลขาพรรคเพื่อไทย
คนปัจจุบัน
สรวงศ์เทียนทอง
นี่แหละอา
ไปต่างประเทศหรือว่าพาณิชย์
จจะไปตรงนั้นแหละครับ
ไม่ต่างประเทศกับพาณิชย์นะ
ตอนนี้เขาเก่งกันว่าอย่างนั้นครับ
ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศพาณิชย์ก็เกี่ยวกับ
ส่วนท่านอื่นๆคุณสุริยะนะ
ที่เดิม
คุณเสริมศักดิ์นะแต่ที่มาใหม่คุณหมอสองจังหวัด
ที่เดิม นะคุณเสริมศักดิ์ที่เดิม
คุณหมอชลน่าน
ชลน่านเนี่ยโอ้เว้ย
มีชื่อมาแต่ปัจจุบันผมเข้าใจว่ายังลุ้นอยู่นะ
รองนายกเนี่ย
ยังลุ้นอยู่เพื่อไทยเป็นพรรคเดียวที่ยังไม่ตกผลึกอ่ะที่อื่นก็ตกผลึกแล้ว
ก็บอกแล้วเก้าอี้เยอะ
คนอื่นก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สมศักดิ์อยู่ที่เดิม สุดาวันอยู่ที่เดิม
คุณพิชัยจะเหลือเก้าอี้เดียว
พิชัยเหลือรัฐมนตรีคลัง
ครับ
คมนาคมที่เดิมยกชุดครับ รัฐมนตรีท่องเที่ยวไอเนี้ยจะผันแปรได้
ครับ
รัฐมนตรีท่องเที่ยวน่าจะเหมือนเดิม
ถ้าเหมือนเดิมก็เป็นพี่เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
ครับ
ที่คนที่ลุ้นว่าจะหลุดก่อนอันนี้ยังอยู่เหรอฮะคุณเผ่าภูมิ
ตอนนี้เผ่าภูมิ นะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการ
ชูศักดิ์
ครับ
เผ่าภูมิชูศักดิ์และก็สสอิ่มลุ้นครับลุ้น นี่ในแง่ของเพื่อไทย
เพื่อไทยเพื่อไทย
เพื่อไทยคนเขาเยอะ
ไปดู
ไปดูพรรคอื่นครับ
พี่ช้าง
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยนี่เสนอชื่อเดิมหมด
โอ้นี่แต่ว่า
เสนอชื่อเดิมหมดแต่ที่สุ่มเสี่ยงอยู่คนเดียวเดิมทีเขาบอกว่า2 คน
ครับ
ตอนหลังคุยกันลงตัวครับ
ครับ
เพราะจัดการอะไรบางอย่างได้แล้ว หนึ่งที่ลุ้นอยู่ไม่ใช่ใครครับ
ครับ
เสือใหญ่ที่อุทัยธานี
คุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการมหาดไทยนี่
นี่ ชาดาบอกว่าผมไม่มีประวัติด่างพร้อยไม่มีคดีทุกคดีชนะมาตลอดเพราะฉะนั้นแม้จะมีมลทินว่าด้วยเรื่องของผู้ทรงอิทธิพล
อ่าฮะ
เอาไปดูพรรคเล็ก
แต่ ประวัติไม่มี
พรรคเล็กในรัฐบาลและพรรคใหม่
ส่งเหมือนเดิมนะครับหนึ่งท่านนะครับ
เดิมเนี่ยมีข่าวว่าไปเริ่มที่ต่างประเทศนะแต่ว่าไปคุยกันบอกว่าขออยู่ที่เดิม
ใช่ มันมีเหตุพี่ทาง
จริงก็ต่างประเทศก็เหมาะนะที่นี่ก็เหมาะต่างประเทศก็เหมาะ
เหตุ เหมาะ พี่วี เหมาะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์พรรคชาติไทยพัฒนา
ถูกต้อง
Aging Society
อ๋อชาติไทยพัฒนานะ
ครับ
กระแสของคนมวลชน
ประชาชาติเหมือนเดิม
ชาติเหมือนเดิมไหม
ไม่มีเกียรติอ้าว
ที่เดิม ทำนี่ทำได้ดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไม
นะแล้วมาพรรคใหม่
ประชาธิปัตย์
ตีปีกพับเขา
ประชาธิปัตย์ก็หัวหน้าพรรคกับเลขา
นี่เขา
แต่ตอนนี้ก็มีศึกเหมือนกันนะ
เหรอ
ประชาธิปัตย์มีศึกสองศึก
ศึกแรก
ผลของการล่อเสือออกจากถ้ำ ส่งผลให้หนึ่งในแง่ของโควต้ารัฐมนตรี พี่ช้างมีปัญหานะ
ครับมันเหลือ 2 เก้าอี้อ่ะ
ใช่ไหม
อย่าลืมนะมันเหลือสองเก้าอี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหัวหน้าพรรค คุณเฉลิมชัยเข้ามาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรี
ครับ
คุณเฉลิมชัยจะมีปัญหาเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรครับ
เพราะก่อนหน้านี้ประกาศใช่ไหม
ไม่เล่นการเมือง
ว่า วางมือทางการเมืองแล้วเห็นไหมพูดง่ายๆของมันจะเข้าตัว ต่อมาข้างในเองก็มีแกนนำอยู่สองคนที่ดูแลสสแล้วก็เป็นเรียกว่าปึ๊กกันเลย
คนหนึ่งเลขาธิการพรรค
เดชอิศขาวทอง
เดชอิศอีกคนน่ะ
ชัยชนะเดชเดโช
แต่ตำแหน่งมันมีสองตำแหน่ง
และถ้าให้เดชอิศเข้าคิดว่าชัยชนะจะยอมไหม
ไม่ยอม
นี่ในงาน Dinner Talk ผมเจอเดชอีถามว่าถ้าไม่มีชื่อเป็นไงบ้างอ๋อไม่มีปัญหาครับพี่
อ้าวผมก็เจอชัยชนะเดชเดโชจับมือหน่อยพี่โอดีมากขอบคุณมาก นะ
เอาไม่รู้ประชาธิปัตย์เอาดูต่อไป
แต่ผมถามคุณทักษิณบนเวทีจะมีประชาธิปัตย์ไหมแกบอกไง ก็มางานนี้ไม่ใช่เหรอ
มานี้มางานนี้มางานนี้
ครับเอาพลังประชารัฐล่ะ
พลังประชารัฐตอนนี้พลังประชารัฐเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยสองชื่อนี้อยู่นะ
นี่ผมว่านะพลังประชารัฐนะเป็นพลังประชาเละ
เละไหม
ตอนนี้ป่าแตกหมดแล้ว
พลังประชารัฐ เข้ามาในนามพลังประชารัฐหรือกล้าทำ
นี่ต้องตอบไปชัดนะ
ถ้าดูโครงสร้างนี้น่าจะกล้าทำบวกธรรมนัส
นี่ผมว่านะเอางี้ก่อนนะ
ครับ
ถ้านฤมลมาไม่ได้เพราะตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคกล้าทำ ครอบงำพรรค
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นฤมลแต่ถ้าไปในนามย้ายพรรคไปอยู่ในนามของ กล้าทำ คราวนี้ได้ครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าเอาน้องผู้กองมาก็ที่ไหน
ผมได้ยินว่า
คุณอัครา
คุณอัครานี่เป็น
ป่วย
คนมีโรคประจำตัว
อ๋อแต่รัฐมนตรีแบงค์นี้
โอ้รัฐมนตรีแบงค์อรรถกรศิริลัทธยากรเขาบอกว่าขึ้นหม้อ
ขึ้นได้ไหมขึ้นมาเป็นว่าการได้ไหม
ขึ้นหม้ออาจจะเป็นได้
โอ้โหนี่จับตาพลังประชารัฐต้องบอกตอนนี้ยังไม่ชัดเจน
ครับ สูงทีเดียว
ยังไม่ชัดเจนแต่ก็บอกว่ามีชื่อส่งชื่อคุณธรรมนัสไปด้วยนะให้ตรวจ
นะแต่ว่า
ใช่
ต้องตรวจสอบก่อนนะ
ประวัติใช่ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติต้องบอกว่า เหมือนเดิมพลังงานหัวหน้าพรรคนะที่เพิ่มมาใหม่คือรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
เหมือนเดิม ที่เปลี่ยน ซึ่งตอนนี้จะต้องไปตรวจคุณสมบัติเหมือนกัน
เลขา ใช่เอกนัฏพร้อมพันธ์และคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
ใช่
อันนี้ 3คนนี้เนี่ยมีแนวโน้มไม่ลุ้นแล้วครับ
แต่ต้องลุ้นนี้ ต้องลุ้น ไม่ลุ้นไม่
คุณ
พิมพัตรา
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีสุพิมพ์พัฒนาไม่ลุ้นแล้วครับ
ครับ
แน่นอนเลยเหรอ
ต้องไปพักก่อน
พักก่อนเลย
พักก่อนแสดงว่ามีคนใหม่เข้าไป
เพราะจะใช้โควต้ารัฐมนตรีช่วยกลาโหม
อ๋อซึ่งพอ
ฮะ
คราวก่อน
ช่วย
โอ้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 
ฟังให้การสัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตรไหมบอกว่าอาจจะมีพรรคร่วมขอรัฐมนตรีช่วย
ฟัง
อ๋อ
กลาโหม
โอ
ที่แนะนำใช่ไหมได้ยินมาว่าคุณทักษิณบอกได้ยินมา
้
ใช่
ว่า
นั่นแหละ
นี่พี่ช้าง
ครับ
ปกติแล้วตอนมีสี่เก้าอี้นะ
ครับ
ก็มี เลขาธิการไปทำหน้าที่รัฐมนตรีช่วยอยู่แล้วไม่ใช่หรือ
เพราะฉะนั้นเมื่
ไม่ใช่ กลาโหม
กลาโหมไง
อรวมไทยสร้างชาติต้องการรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ย
ครับ
รัฐมนตรีพิมพ์พัตราอาจจะไม่ใช่ตัวเลือก
ใช่
ต้องเอาจากคนนอกมาใช่ไหมเป็นนายทหาร
ถูกต้อง ต้องมีนายพลละ
นายพล
จะพลโทพลเอกอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้
ครับไม่รู้แหละพลโอพลเอกแต่การจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้ผมบอกได้เลย
ครับ
มันจะมีพรรคแพรแตกอยู่สองพรรค
พรรคแรกก็คือพลังประชารัฐแต่พรรคที่สองคือพรรคนี้ครับประชาธิปัตย์ครับ
ประชาธิปัตย์นะ
คุณชวนประกาศชัดเจน มติพรรคไปยังไงก็ว่ากันไปให้เป็นมติพรรคแต่ผมคนหนึ่งคัดค้านการเข้าร่วม
ครับ
คัดค้าน
นอกจากคุณชวนแล้วนี่คนนี้
คุณสรรเพชร
สสเขตหนึ่งคนคัดค้านด้วย
เขตสงขลาบ้านผม
สรรเพชรบุญญามณี
ครับ
บอกว่าการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลเป็นอุดมการณ์หนึ่งของพรรคนะ
ใช่
แล้วก็บอกว่ารัฐบาลก็มีเสียงสสสนับสนุนมากพออยู่แล้วนะประชาธิปัตย์จึงควรทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไป
นี่เป็นหนึ่งเสียงของสส
ครับ
แต่สสส่วนใหญ่ของประชาธิปัตย์ตอนนี้พูดง่ายๆเขาจะไปร่วมรัฐบาลแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้น
คนที่จะไปร่วมพูดชัดเจนเดชอินขาวทอง
ครับ
หากมีโอกาสเข้าร่วมรัฐบาลมีโอกาสทำประโยชน์ให้กับประชาชน
ครับ
และประเทศชาตินะที่เราบอกว่าอย่าไปเลือกถ้ามีโอกาสก็ไม่ควรทิ้งโอกาสแปลว่าจะไป
อันนี้
ไม่
เลขาธิการพรรค
ต้องแปล
แต่ว่า
คุณชวนเนี่ย
บุคลากรที่เป็นปูชนียบุคคลของประชาธิปัตย์ชวนหลีกภัยว่าไง
วันหนึ่งกลับลำมาหนุนเขาเป็นรัฐบาลที่เราบอกว่าอย่าไปเลือก ผมว่านี่เป็นการทรยศประชาชนโอ้โห
โอ้โห คำนี้ขีดเส้นใต้นะครับทรยศประชาชน
วันไปฟังทั้งสองมุมต่อท่าทีของรัฐบาลร่วมและไม่ร่วมครับ
สสในสภาเนี่ยนะ ผมว่า ส่วนใหญ่ เนี่ย แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนี่ว่ะสองกลุ่มใหญ่นะครับ คือกลุ่มกอไก่สสที่พูดเก่งสสตำหนิเก่งวิจารณ์เก่ง พวกนี้เขาจะทำงานไม่ค่อยเก่งพวกนี้เขาจะมีความคิดไม่อยากร่วมรัฐบาล แต่กลุ่มขอเนี่ย พูดอาจจะไม่เก่งตำหนิคนอื่นไม่เก่ง แต่เขาทำงานเก่ง เขาถือว่าเขารอโอกาสที่เข้าร่วมรัฐบาลเพราะเขาจะได้มีโอกาส สร้างผลงานให้กับประเทศชาติและประชาชน ก็ธรรมชาติของนักการเมืองครับเข้ามาเป็นผู้แทนอยากช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วครับไม่ทำให้พรรคแตกครับ เพราะ รอบที่ผ่านมารอบก่อนนู้น ทุกคนคิดว่าพรรคแตกด้วยแต่ก็ออกไปแค่คนเดียวคือท่านอภิสิทธิ์เพราะท่านบอกว่าท่านไม่เอาประยุทธ์ท่านก็ยอมลาออกจากสสไปคือวันนี้มันต้อง reset ประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ว่ารุ่นปู่ผมเนี่ยทะเลาะกับปู่ของพี่น้องสื่อมวลชนมารุ่นผมต้องโกรธกันด้วยอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่ครับผมมองที่ชาติและประชาชน
ผมเป็นคนรณรงค์ให้ พี่น้องในภาคใต้เนี่ยไม่เลือกพรรคเพื่อไทยเหตุผลเพราะว่า พรรคนี้ได้ประกาศตั้งแต่สมัย คุณทักษิณแล้วว่าจะพัฒนาเฉพาะจังหวัดที่เลือกเขาจังหวัดอื่นไว้ทีหลัง ซึ่งแนวปฏิบัติเนี่ยถือว่าไม่ถูกต้อง ทั้งในแง่ของ คุณธรรมจริยธรรมการเมืองรวมทั้งในแง่รัฐธรรมนูญก็ไม่ถูกฮะ จะไม่เคยมีครับที่รัฐบาลกล้าประกาศว่าจะเลือกปฏิบัติแบบนี้ ดังนั้นเมื่อเราไปบอกเขาอย่างนี้แล้ว พอเลือกตั้งเสร็จเรากลับตาลปัตรไปเห็นดีเห็นงามมันเหมือน ทรยศเขาอะ ทั้ง 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ความเป็นฝ่ายค้านของประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ค่อยจะ แน่วแน่ไม่ค่อยจะตั้งใจทำงานสำหรับบางคนนะ บางคนก็ตั้งใจอภิปราย พูดง่ายๆเชื่อว่าท่านเหล่านี้คงจะ กลัวว่ารัฐบาลจะไม่พอใจก็เลยแสดง ลักษณะให้เห็นว่าไม่ได้ต่อต้านรัฐบาลนะไม่ได้ค้านรัฐบาลในเรื่องที่ควรจะค้านก็ไม่ค้าน
เป็นไงสองมุมของประชาธิปัตย์ชัดเจนคนละขั้วคนละความคิดกันเลยนะ
ก็นี่แหละ ค่าเข้าคนหนึ่งบอกว่าจะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติประชาชนคนหนึ่งบอกว่าถ้าเข้าทรยศประชาชน
มันมีทางออกทางเดียวของประชาธิปัตย์ไม่ว่าเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมบอกได้เลยประชาธิปัตย์แตก
แตก
แตกเลย ต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งออกจากพรรคไหม
ไม่รู้แต่รู้ว่าประชาธิปัตย์จะตกต่ำมันจะแก้เกมยังไงผมว่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ของ
พี่วีไม่ออกวันนี้
เฉลิมชัย
ไม่ออกวันนี้
แต่ออกวันหน้า
แต่ออกแน่นอน
นี่ พี่ช้างไม่ออกวันนี้ถ้าออกวันหน้าพรรคก็แตกครับ
แตก
มากอบกู้ไม่ทัน
เนี่ยคนเข้าร่วม คนเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยจะแห่ไปพรรคนี้ครับ
ไปไหน
มาพรรค
พรรคนี้เลยฮะ
เนี่ย รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเหรอ
นี่พี่ช้างดูแล้วมันจะเหลืออะไรเดิมทีที่เขาต่อสู้แล้วเขายืนหยัดเขาสู้กับใครแข่งกันกับคนนี้แหละครับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนี่แหละครับ
พีรพันธ์อยู่ประชาธิปัตย์และขัดแย้งกันออกมา
แล้วขัดแย้งออกกัน
แล้วยังไง20 กว่าเสียงจะมาอยู่นี่ต่อ
ถูก
เขาใช้แบบคุณทักษิณนะลืมความขัดแย้งในอดีต
ลืมความขัดแย้งเพราะฉะนั้น
สถานการณ์การเมืองดูช็อตต่อช็อต
ในส่วนประชาธิปัตย์ต้องดูต่อถ้ามีการเข้าร่วมปั๊บเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นยังไงจะมีมติพรรคขับออกขับตัวเองแล้วมาอยู่รวมไทยสร้างชาติหรือไม่
เอาในส่วนพลังประชารัฐอ่ะ นี่เขาบอกว่าชื่อรัฐมนตรีเกินเนี่ย
ครับ
มาจากพรรคนี้
มาจากพรรคนี้แหละครับ
คุณสันติมีไหมชื่อสันติ
ส่งไปสองสาย สายหนึ่งมีสันติอีกสายหนึ่งบอกว่าตอนนี้ยังไม่มียกเว้นถอนออกมาจาก6คนบ้านป่าเข้ามาอยู่ในกลุ่ม
สายหนึ่ง คือรัฐมนตรีพลังประชารัฐมี2โผ
ธรรมนัสมี
โผหนึ่ง2คนโผหนึ่ง4คน
พลเอกพัชรวาทมีไหม
โผสี่มี
มี โผสี่มี แล้วคุณดูนะตอนนี้ บ้านป่าลอยต่อกำลังหยั่งเชิงระหว่าง20กับ20
20 20เลย
ถ้า
ตอนแต่ว่า
21ลาก6คนนี้กลับมาเข้าค่ายนี้ได้จะกลายเป็น26ต่อ14
แต่ทุกอย่างสสเขาดูเขาประเมินว่าฝั่งไหนจะเป็นรัฐบาล
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ว่าฝั่งผู้กองหรือว่าฝั่งลุงป้อม
แต่เหมือนว่า เพื่อไทยเลือกแล้วเลือกเอาคนที่ทำงานสนับสนุนรัฐบาลมาตลอดและก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมหัวหน้าพรรคไม่ไปเลือกนายกทั้งสองนายกของเพื่อไทย
เห็นไหมล่ะมันเป็นเรื่องเจตนารมณ์
ครับ
นี่ผมฟังมานะจากแกนนำเลยบอกว่า
มีคนร้องเพลงใช่ไหมที่บอกว่าอะไรนะพี่วีถ้าให้รู้ถ้าให้มาทั้งตัว
มาตั้งใจมาตั้งใจมาตั้งใจ
มาทั้งมาถ้าให้มาต้องมาทั้งใจ ต้องมาทั้งใจมันถึงจะไปกันต่อแต่ถ้ามาครึ่งครึ่งกลางกลางผมขอเลือกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีหลายพรรคชื่อยังเกินมีหลายพรรคยังมีปัญหามีคำถามเรื่องขาดคุณสมบัติซึ่งต้องใช้เวลาตรวจยาวนานนะแต่ถ้าตรวจแบบนี้อาจจะการตั้งครม.แถลงนโยบายอาจจะช้าช้าแล้วจะกระทบอะไรฮะกระทบนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต
ใช่
ถ้าเกิดต้องการใช้งบเดือนกันยามาใช้แจกเงินสดก่อน 14.5 ล้านคนเนี่ยครม.ใหม่ต้องรีบมา
ต้องรีบมาและแถลงนะ
มีทางออกไหมจ๊ะมีทางออกยังไงมั้ง
ฮะ ก็มีทางออกได้ว่าตั้งไปก่อนคนที่มีปัญหาคุณสมบัติเก็บไว้ก่อน
ที่พร้อม 20-30 คนก็ว่าไป
ใช่
มันก็เหมือนรัฐบาลเศรษฐาที่ว่างเว้นไว้2เก้าอี้
ที่เหลือก็ว่าไป
ใช่
ไง
ใช่
ที่เหลือก็ไปทำหน้าที่ต่อเลย
แต่คราวนี้อาจจะต้องว่างเว้นสัก5เก้าอี้
เพราะจับตาดูสัปดาห์หน้าว่าความเคลื่อนไหวของการจัดตั้งครม.นั้นใครเข้าใครออกและรายชื่อที่เกินมาจาก36เนี่ย รัฐบาลนายกอิงจะทำยังไงครับเนชั่นสุดสัปดาห์3 บก.เสาร์นี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ